งาน Taiwan Excellence แคมเปญนี้นะครับสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมแบรนด์นวัตกรรมที่เน้นเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ชั้นนำที่มีคุณภาพของทางไต้หวัน โดยมุ่งเน้นในตลาดที่มีศักยภาพใหม่ๆ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Excellent Lifestyles เพื่อสอดรับทิศทางการเติบโตทางการค้าระหว่างไทยและไต้หวันในอนาคตต่อไป วันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกับทางผู้จัดงานครับ Hello there. We go สวัสดีครับ Can you do that?
Yes, สวัสดีค่ะ
That's very nice of you, Elena.
Yes. Mm.
So, um, first of all, I'd like to know um, what was the inspiration, intention of having this particular event here in Thailand to begin with?
Yes. Uh, I have to say I'm very delighted to visit Bangkok, Thailand, especially at the official launch of this uh, twenty thirteen Taiwan Excellence, Excellent Lifestyle campaign here.
Yeah, yeah. คุณอลีนาเล่าให้เราฟังว่า
Very important, the Thailand market, especially you can see
ใน การที่ว่าเลือกประเทศไทยนะครับเป็นจุดมุ่งหมาย ในการที่จะนำเสนอ Taiwan Excellence ในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า
uh, from the uh, Statistical Monitoring Fund that we see
ปัจจัยหลาย ๆ ประการด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
Thailand ranked number two in Asia for the
จำนวน ประชากรนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจ
growth of six point four percent,
ของการลงทุนที่ปัจจุบันนั้นเราเป็นรองเพียงแค่ประเทศฟิลิปปินส์เท่านั้นนะครับ
the economic rate for our
คุณพอล่าเทเลอร์นะครับก็มาเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับอีเวนต์ Taiwan Excellence เนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เราคงจะได้เห็นเธอกับผลิตภัณฑ์ของจากประเทศไต้หวันเนี่ยจากนี้ไปเป็นเวลาหนึ่งปี และตัวเธอเองก็จะมีโอกาสได้เดินทางไปประเทศไต้หวันเป็นครั้งแรก ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเจาะลึกเข้าไปนิดนึงว่า Product ที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับที่เป็น Product ทางด้าน ไอ ซี ที ที่เราคุ้นเคยกันดี นั้นทางไต้หวัน Excellence นั้นมีอะไรมานำเสนอบ้าง Let's mention a few I C T products or I T products that are globally well known and
Yes.
you proudly present in this event today.
Yes, thank you for this opportunity. We know uh, Thailand is uh, maybe the, the penetration of Wi-Fi over seventy-four percent.
สามแบรนด์ด้วยกันที่ เราคุ้นเคยกันมาก
So you can see the
นะครับไม่ว่าจะเป็น
Acer,
Acer นั่นเองนะ ครับ ซึ่งตามที่คุณอลี
they have a, a market share here,
นาได้พูดนะครับว่าปัจจุบัน นั้นมีผู้ที่ใช้
and well known by the Thailand Thai people,
อินเทอร์เน็ตหรือผู้ที่ใช้การต่อเชื่อมอย่างไปอย่างโลกออนไลน์นั้นเป็นจำนวนมาก
uh, around thirty-three percent,
Acer เอง นั้นก็ซึ่งอยู่ในเมืองไทยมานานหลายปีนะ
especially for their notebook,
ครับ โดยเฉพาะ
desktop, and the tablet application.
ในรายการของเรานั้นได้นำเสนอ Product ของทาง
And besides that, there is uh, another brand there
Acer นั้นนับ ไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ และมีพัฒนาการ
uh,
อย่างต่อเนื่อง
desire to come into the
นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับที่เราคุ้นเคยกันเช่นกันก็คือ ASUS นั่นเองนะฮะซึ่งจากการรายงานไม่ว่าจะเป็นจาก ที เจ แว่นก็ดีนะครับเราก็ได้ทราบว่า ASUS เองนั้นก็จะมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางด้าน Phablet ที่น่าสนใจนะครับนั่นก็เป็นอีกอย่างที่เราคุ้นเคยกันมาก และที่ลืมไปไม่ได้ครับ เอช ที ซี ครับผมโทรศัพท์มือถือที่จะมีดีไซน์เก๋ไม่เหมือนใครนะครับแล้วเป็น character เฉพาะตัวสำหรับ เอช ที ซี เราลองมาดูนะครับเขาก็ลองบอกว่าอีกอีกผลงานชิ้นหนึ่งที่เขาภูมิใจนำเสนอ
Yeah.
ก็คือการใช้กระดาษโดยการกลับมารีไซเคิลใหม่ แล้วสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการเรียนการสอนได้ ซึ่งเด็กๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้ นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ทางด้าน ไอ ซี ที แล้วนะครับ ถ้าจะพูดถึงใน อีก สอง เอ่อ area นะครับที่อารีนาได้เอ่อพูดให้เราฟังก็คือว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะครับ ที่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Fan Wind you mentioned
High wind.
High Wind มีอันหนึงที่ต้องจับตามองครับเรียกว่า High Wind Product นะครับ
And yes.
เป็นอุปกรณ์ที่เป็นคล้ายๆลูกกลิ้งกลมๆ อยู่ประมาณเอ่อที่อยู่ในแขนของหุ่นยนต์ทั่วไปที่สามารถ
Yeah.
ขยับไปมาได้เนี่ย เจ้าตัวลูกกลมๆที่อยู่ในอุปกรณ์ที่เป็นหุ่นยนต์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรชนิดใดก็ตามแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าทางนี้เนี่ยกำลังพัฒนาอยู่แล้วก็นำขึ้นมาเพื่อเป็นเอ่อ product เอ่อระดับโลกนะครับที่จะเป็นสิ่งที่ทางประเทศไต้หวันนั้นที่ภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่คุณอลีนาพูดให้เราฟังครับ นั่นก็คือเรื่องของจักรยานครับผมนะครับก็มี สอง ยี่ห้อด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marine แล้วก็ Giant นะครับทางคุณอลีนาเองก็มีความเชื่อมั่นว่า เอ่อจากนี้ไปเนี่ยเราคงจะได้เห็นอุตสาหกรรมจักรยานนั้น ได้หันมาใช้จักรยานจากประเทศไต้หวันมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีความมั่นใจว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนั่นเอง Thank you very much for your time นะครับ ต้องขอขอบคุณมาก
Yes.
and uh, I wish you all the best and thank you so much for inviting us.
Yeah. Yeah. 谢谢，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 
谢谢สวัสดีครับ谢谢
谢谢。
งาน Taiwan Excellence สองพันสิบสาม นั้นจะจัดขึ้นระหว่างช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีการจัดมหกรรมแสดงผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งแรกระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ Central Plaza ลาดพร้าว ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ส่วนครั้งที่ สอง ห้ามพลาดครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ Taiwan Excellence Pavilion ในงาน Thailand Innovation and Trade Expo สองพันสิบสาม ที่ไบเทคบางนา ซึ่งก็กำลังจัดอยู่ในขณะนี้ ส่วนครั้งที่ สาม นั้นอยู่ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ Central World Zone Atrium สามารถไปร่วมสัมผัสกับนวัตกรรมในครั้งนี้ได้นะครับ